โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย
ดูสิดูดิ
ฮะ
แบบเราไปชนอะไรมันเปลี่ยนเลยนี่โอ้โห โอ้ย
ก่อนจะไปดูคลิปแก๊งของเรา ยังมีคนไม่ได้กดติดตามอยู่เกือบ 50% อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้เป็นกำลังใจให้แก๊งของเราด้วยนะคะ
โอ้ สวัสดีน้องๆทุกคนสวัสดีเพื่อนๆของโซเจอร์พบกับแก๊งจอมปลวกของโซเจอร์อีกครั้งกับการทำคอนเทนต์ Minecraft ของพวกเราสวัสดีทุกคน
สวัสดีทายซิคนไหนอุดอูด
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับกันเด้อ
เฮ้ยแล้วตัวไหนอูรูตัวไหนเนี่ย
โอ้โห ทายดูสิทายผิดนายตายนะ
อูรูต้องอยู่ในมือแกแหละ
อ่ะ
ใจตายถูกแล้ว
แล้วไอ้นั่นใคร
ไออูตัวปลอมไอเอาไว้
โอ๊ตขี่หัวของเจ้านายเฮฟวี่
หืม อ๋อ
<laughs> ติดเอาไว้งั้นแหละพี่
แล้วส่วนไอ้นั่นนะอาหารเย็น
แล้วน้องโรลี่อ่ะ
ไม่อยู่ไม่ว่าง
โอ้คลิปนี้น้องโรลี่ไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเจอน้องโรลี่ เอาล่ะคนดูเคยสงสัยไหมว่าถ้าเราแบบเดินไปไหนชนอะไรตัวเราแบบไปชนกับบล็อกอะไรแล้วมันเปลี่ยนบล็อกอย่างเงี้ย
อ่าแบบ
ไม่เคยนะ
พระเจ้าไม่เคยเหรอเอ็กดีเคยไหม
ไม่เคยอยากประสบภัย
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยอยากและไม่เคยคิดจะอยากด้วย
ไม่เคย ไม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้มันเป็นกัน
โอ้แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันไงว่ามันจะเป็นยังไงโซเจอร์อยากจะรู้เหมือนกันแบบเวลาเราเดินไปเหยียบบล็อกอะไรมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
มีโอกาสได้แซนด์วิชด้วย
เอาล่ะคนดูท้ายคลิปนี้ก็มีคำถามอย่าลืมรอดูให้จบแล้วไปฟังคำถามกันนะจ้าแจกหัวใจเหมือนเดิม
อืมใช่แล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดแล้วโซเจอร์อยากเล่นแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตรู้สึกสบาย
ฮะรู้สึกสบายฮะ
โอ๊ตโอ๊ตสบายมากเลยโอ๊ตโอ๊ตไม่ต้องเดินแล้ว
อืมหนักหัวฉัน
รักษาชีวิตมันไว้ให้ดีโอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย
ดูสิดูดิ
ฮะ
แบบเราไปชนอะไรมันเปลี่ยนเลย
อุ้ยเจ้านี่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 
โอ้เพชรแล้วเราเหยียบอ่ะ
เอา
<laughs> มันก็เปลี่ยนไป
มันไม่
มันเปลี่ยนเรื่อยๆดีกว่าเฮ้ยเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในสภาพนี้
เอา
<laughs>
เอาไปขอมาอีกเว้ย
โอ้โหแหลกเลยเดินไปเดินไปเดินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอ้ยเจอของ
แล้วก็โอ้โหยายมุมจำนวนมหาศาล
อะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีกรง spawner creeper ด้วยวะ
ตอนคืนเมื่อไหร่เราตายแน่
ไอ้ทองกับลาปีดยังไง
เอ้ยอะไรวะ
อุ้ย
เอ้ยเอาบล็อกไม้โซเจอร์กลายเป็นบล็อกคำสั่งไปแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตโดนโอ๊ตโอ๊ตเบียดต้นไม้ตาย
เอารู้ตายใครตายอะไรวะแกเนี่ย
ตัดต้นไม้แล้วข้างบนมันไม่ใช่ใบไม้ต่อไป
เฮ้ย เดนไว บล็อกเดนไว
หาได้เท่าไหร่
เหยียบแม่งเลย <laughs> เหยียบคือมันเหยียบซ้ำได้อะ
ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายเอ้ยบล็อก netherite อีกแล้ว
พระเจ้าหาอะไรอยู่ หาอะไรเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ของที่ขุดวะบางทีเราจะตัดไม้มันก็เดินไปชนแล้วมันก็หายไปเลย
เออเจอกล่องคราฟฉันคราฟมาแล้วเออเจอนี่กล่องคราฟของนาย
อยากได้ไม้อะ
เนี่ยตัดเราต้องตัดเองอะ
เออ
เฮ้ยโอ้ยได้โอ้ยได้ใหญ่แมงมุมออกไปเอาอุดอุด เอาอุดอุดตัวปลอมมาเฮ้ยอะไรวะได้ command block ที่เหยียบแล้วมันได้ขนมปังมานี่
นี่ดูนี่ดิเว้น
อุ้ย
เฮ้ยพี่เดิน
เอา
ไปเลยเลย
โอ้
<laughs> พระเจ้าดูโซเจอร์ดิ
เอ้ยเอ้ย no โรเจอร์ไม่เมื่อกี้มันเจ็บ
ไปดูนี่เลยดูนี่เลย
<laughs> ฮะ
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ command block ซอมบี้ยักษ์
เต้นฟัง
มีเหล็กเปล่าวะอยากขุดเพชรแล้วอะไหนวะ
ทำไมเราก็มาแบ่ง
กล่อง craft อยู่ไหน
กองทัพเพิ่งเดินชนแล้วก็กลายเป็นโต๊ะไปเมื่อกี้นี้
ไม่มีต้อง craft เองละ น่าจะลำบากนิดนึงนะครับ
ชีวิตนี
เดิน้
ยากลำบากยิ่งนัก
โอ้โหดูดิอะไรวะเนี่ยเราเหยียบอะไรแล้วทำให้บล็อกนั้นเปลี่ยนไปหมดเลย
อ้าว เจออุดได้สิ้นชีพอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยลำบากลำบนเหลือเกินเอามันลงมาเลยไม่ต้องมายุ่งกับมันแหละ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาจากไหนเต็มหมดเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยดูพระเจ้าดูโอ้โอ้เข้ามาใกล้ๆอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบให้ใครเข้ามาใกล้แบ่งกันค่อยๆไปเฮ้ยค่อยๆเดินเข้าไปใกล้
เฮ้ยเจอเดี๋ยวรู้มาจากไหนเต็มไปหมดเลยนะ
เฮ้ยรู้มาจากไหนวะเฮ้ย เฮ้ยจะมืดแล้ว
เฮ้ยจะมืดแล้วยังไงดีอะ
นี่ไงเหล็กนี่ไงเหล็กเดี๋ยวเราเจอหาหินก่อน
หิน
ฉันเหยียบ command block ที่แบบมันได้ขนมปังจำนวน infinity ไปแล้ว
ขุดก็หินเอายากว่ะ นี่ไงหิน
เฮ้ย silverfish มาจากไหนเนี่ย
Stone Age สุดยอดเลย
โอ้ย silverfish มาจากไหนช่วยด้วย
<laughs> สุดยอดเลย
Silverfish ช่วยด้วย
หนอนชาเขียวอ่ะจัดการมันพระเจ้า
คีเปอร์คีเปอร์ในใจเลยพวกพี่ก็
ช่วยด้วย เออเดี๋ยวเราให้มันระเบิด silverfish ไป
เฮ้ยเหล็กอยู่นี่ ได้ไปแล้วอันหนึ่งเฮ้ยแมงวัน
โอ้ ย
แมงวันแมงวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นายให้มันระเบิดไปให้มันระเบิดมันล่อมานี้ล่อมานี้
ให้มันระเบิดให้มัน ล่อมานี่
ให้มัน
โอ้ระเบิดอุดอุดตาย
ยังมีอีกตัวตามพระเจ้าอยู่
เออได้เพชรด้วย
เฮ้ย no
แล้วมาฉัน invisible เนี่ย
โอ้ยเราจะตายแล้ว นี่มันเยอะเกิน
โอ้มันยากเกินไป
เฮ้ยบล็อกมันตกมาตก
โอ้ยพวกหนูทุเรศ
เขาเจอเชื่อไหมสร้างบ้านทีนึงอ่ะเอาตัวเองไปชนบ้านบ้านเปลี่ยนทีเทีย
เปลี่ยนไปเลย
ไอ้แตงโมโอ้โหไปเก็บไปทัน
ฉันรู้แล้วว่า
นี่ได้แล้ว
โซเจอร์
diamond pickaxe
เฮ้ยขุดเพชรหน่อยครับพระเจ้าขุดเพชรหน่อย
โซเจอร์
ขุดให้หมดทุกอย่างเลย
โอ้ยมากันเต็มไปหมดเลยโซเจอร์
ของดีคุณได้หมดเลย
แย่ละ สกง spawner creeper เต็มเลย
เดี๋ยวมี spawner หมูด้วย
มีเด็กแว้นเปล่า
คือมันขึ้นบล็อกไม่ได้
ดาบหิน
โซเจอร์ฉันเจอสิ่งมีค่ามาเมื่อกี้นี้นายเหยียบ
ตายซะ
เดี๋ยวฟิตอ่ะ
ตาย
ช่วยด้วยเจอช่วยด้วย
อย่า
มาหรอก
ไม่ต้องห่วงเฮ้ยพี่จะปกป้องแกโอ้ยลำบากจังวะไม่อยู่แล้วไปละ โอ้โหแอปเปิลทอง
ผมมืด โอ้ย มืดปั๊บอยู่ยากทันที
อุ้ย พระเจ้าคุณเพชรแล้ว
อ้าเออ
โอ้เฮฟวี่แตก
โพเจอร์อุดอุดเต็มไปหมดทำไม creeper ก็เต็มไปหมดเลย
ทีที่
ออกไป โอ้ยโอ้ยอย่าวางดิ
โอ้ ย
เอาให้ไม่เหยียบเลยโอ้โหเหยียบบล็อกลาวาตาย
น่าสมเพชยิ่งนัก
เมื่อไหร่จะได้ที่ขุดเพชรดีๆกับเขาทีเอ้ย
พระเจ้านี่เพชรด้านหลังพระเจ้าเอาเพชรของคุณอ้าวเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย silverfish
เอ
ฆ่ามัน้
ยเอา Data Pack ดีๆมาแทนที่มันจะง่ายขึ้นทำไมชีวิตมันลำบากขึ้นวะ
ไม่ตอนมืดปั๊บนี่ชีวิตอยู่ยากเลย
เฮ้ย Beacon beacon
เฮลเฮล เดี๋ยวนะไอ้นี่มันผลิตไอ้นี่มันฟาร์มหมูหรือเปล่าเนี่ยพระเจ้ามาดูนี่สิ
ใจมันกรง spawner หมูเฮ้ยเหล็ก
Spawner หมู
เนี่ย spawner หมูเต็มเลย
ในที่สุด เจอก็ได้มาแล้ว
มันยังไล่เราอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
โดน carry
ฆ่ามันได้ไหม
ไอ้โคกระดูก
ฆ่าให้หน่อย
โดน carry สุดยอดเลยอะเป็นมันวุ่นวายจังวะ
ไม่เคยรู้สึกว่าอยู่ยากขนาดนี้มาก่อนเลย
อะไรครับเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
โอ้ย
อ้าว
เกือบแล้ว
เราที่ขุดเหล็กเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวได้คุณเหล็กแล้วถึงเวลาคุณเพชร
เอาตัวคราฟให้หน่อยวางตัวคราฟให้หน่อย
เราเจอนายเพิ่งเหยียบเพชรไปเมื่อกี้นี่ไงเพชร
ตัวครับอยู่นี่ครับ
วางตัวคราฟให้หน่อย
ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ยต้นไม้หายครับ
โอ้ย
อย่าเดินไปโดนมันดิ
ตัวครับกำลังมาส่งถึงที่เอาไปอย่าให้ฉันได้เกาะเพชรนะพวกแกโอ้ยเหี้ยเพชร
แค่ขุด
ไม่ตอบเพชร
ไปแล้ว
yes
เฮลเฮลเฮล
help help me help me
โอ้ my god ทำไมมันอยู่ยากยิ่งนี้ตายดีกว่า
เราจะตามล่าเพชรที่หายไปอยู่
โจเจอกับเพชรที่หายไปเรื่องราวอันแสนมหัศจรรย์ใช้มีเพชรอยู่หนึ่งก้อนในตัว
มีเทอะไรด้วยนะว้าป่ะ
พูดแค่นี้ใครจะไปรู้วะ
โอ้ยเดินเหยียบบล็อกเพชรก็หายแม่งวุ่นวายชิบหายเลยเฮ้ย
บอกคิดว่าไปกันหน่อย
เราต้องขุดกรง spawner ไอ้พวกอาหุยอย่างนี้เลย อะไรระเบิดตุ้มตา
โอ้มีแต่สิ่งระเบิด มีบล็อก TNT อยู่ใกล้ใช่แล้วฉันก็ไปเหยียบไอ้บล็อกข้างๆแล้วมันก็กลายเป็น redstone block ก็เลยบุ้มไปเลย
บึ้มไปเลย เพชร
อุ้ยด้านหลังก็มีเพชรนะโซเจอนี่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 
ใจเย็นเฮฟวี่ไหนไหน
นี่ เอ้ย no
อย่ารังแกเฮฟวี่
ไอ้พวกหนอนโสโครก
เอาดาบไป
โอ้
<laughs> กรีดร้อง
โซเจอเหมือนตอนนี้ฉันไล่สะสมบล็อก TNT แป๊บ
ได้เพชรมามากพอแล้วเลย
เคลียร์ให้หน่อยสิไอ้ silverfish อะ spawner มันมี spawner แน่นอนอะ
มันอยู่ใน
เฮ้ย golden apple โอ้เฮฟวี่เราต้องทำชุดเกราะเพชรให้ได้
หิน พระเจ้าทำได้ยัง
พระเจ้าเขาได้แล้ว
ทำได้แล้ว
เอ้ยเอ้ย โอ้แอปเปิลทองเอ็กดีทำอะไรวะน่ะ
เกิดอย่างขึ้น โอ้น้ำโชค
กำลังคราฟของไม่มีตัวมา
เฮ้ยคำหยาบว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ต้องลงโทษใครพูดคำหยาบโจเจอร์จะลงโทษ
โอ้ยเวน
<laughs>
โอ้ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ย
นะโมโหแล้วดูดิโมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว ตี
เฮ้ยวุ่นวายวุ่นวาย
อ้าวเธอเจออยู่ๆก็มีเพชรสองก้อนเข้าในตัวฉันเฉยเอาปะ
เอา
แลกด้วยอะไรเอาอะไรมาแลก
เดี๋ยวเว้นเพ
แอปเปิลทอง
ชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน
ดีมาก มานี่แล้วโซเจอร์
อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราวะ
โลกนี่อ่ะมันปั่นป่วนไปหมดแล้วโซเจอร์นี่ป๊อป
เอาไปเอาไม่เอาไปอะ
นี่ก่อนให้ไลท์เต็ม
โอ้เก่งวะ
เออทำไมพระเจ้าเก่งยิ่งนี้
กล่องคราฟอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อันหนึ่งอ่ะอยู่นี่อันหนึ่ง
นั่นสิ
ขอบคุณครับ ที่คุณเพชร yes ได้แล้วหาได้เท่าไร
ทำไมท่านนายอยากได้สิ่งที่ต้องการทำไมนายไม่อยู่บล็อกเดียวแล้วก็โกโรอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆหา
ยกได้ netherite เฮ้ยนี่ไงหลบไปไม่จะเจอแล้วอย่าเหยียบนะ
ฉันได้ยินเสียงของ สับลังเคอยู่แถวนี้
ว้าวว้าว
โอ้รู้สึกไงบ้าง
จากครับที่คุณเพชรได้แกแล้วแกก็ไปหา netherite
ตอนนี้ฉันยังไม่มีที่ขุดเพชรหรืออะไรเลยมีแต่ของไร้ค่า
มาเอาไปเฮ้ย
ก็มีอุดๆเต็มป่าไปหมดจะตัวไหนอ่ะแล้วแต่เราจะเอา netherite ไปใช้ต่อยังไงอ่ะ
เราทำชุดเกราะแล้วเราก็จะยึดครองโลก
อันนี้ไป
โอ้พอเจอฉันว่าอีกไม่นานอุดๆจะยึดครองโลกอุดๆเต็มป่าเลย
ลำบากจังว่าเหยียบเจ้าบอเหยียบแล้วมันก็หาย
ชีวิตอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันนะเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่โอ้โห โอ้ย แกต้องทำชุดเกราะเพชรก่อนให้พี่แล้วก็ค่อยเอา netherite นี่เอาไป
โอ้
เฮ้ยแต่อยากไปนั่นก่อนนะพระเจ้าเห็นนานแล้วไอ้ guardian อะไปบุก guardian กันเถอะ
ไหน ตรงไหนตรงไหน
นู่นนู่นเห็นป่ะน่ะกลางน้ำเลยนะนั่นนั่นนั่น
เอ้ยเจออาจจะมีเพชรอีก2เม็ดอยู่ในกล่องนี้นี่นา
เราเจอพร้อมจะบุกแล้ว
ฉันก็มีเกาะแล้วนะ
ยังไม่พร้อมเลย
เร็วๆ
ทิ้งบล็อกโง่ๆนี่ไปเอาบล็อกเพชรมา
เฮ้ยเดี๋ยวมี lapis ตรงนี้ฉันอัปเกรดได้เดี๋ยวหาโต๊ะ enchant ก่อน
เราเคยขุดมาเราโยนทิ้งไปแล้ว
เออนั่นไงเจอแล้ว
ที่เหลือก็หาบล็อกเพชรอีกก้อนหนึ่งแล้วกันหลังจากนั้นฉันก็จะแข็งแกร่ง
แอปเปิลทองแอปเปิลทองดูตัวดูพวกเราสิแล้วนี่คือสภาพเมื่อเราเหยียบอะไรแล้วบล็อกมันก็จะกลายเป็นบล็อกแบบ random ออกมา
เอาขนมปังออกมาแล้วแท้ไอ้นี่ก็มาตีอยู่ได้ อ๋อ
ไอ้เจอแล้ว
ไอตัวเสือก
ไอเวน
ไอ้ creeper มันยีระเบิดใส่ฮะ
โอ้ไม่ว่างหรอก
อ๋อไอ้นี่ดิโอ้ไม่
<laughs> ฉันได้ยินแกพูดคำหยาบให้วิ
โอ้
ถึงเวลาลงโทษลงทันแล้ว
เนี่ย spawner มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
โหมันลอยไปไกลจังเลย
<laughs>
ไอมิโลยัง
ชุดลอยน้ำ
โอ้มันจะลอยหนีฉันไปแล้ว
เอาไป ชุดลอยน้ำของแกแม่น้ำแม่คงคา
โอ้ย โอ้ no
โอ้มาระเบิดเรือไวกิ้งฉัน
เอาเรือพัง
อ้าวเฮ้ยเราจะมันอัดตรงนี้เลยตอนนี้เราแวงไปหมดแล้วเนี่ยว่ามันจะมีสกองสปอนโผล่มันที่ไหนได้บ้าง
เราจะเอาธง creeper ไปปักให้ได้
ฉันนึกว่าเหยียบเรือแล้วเรือจะกลายเป็นเรือเพชรอะไรประมาณนั้นอีก <laughs> ออกปากกระเป๋าตาเดียว
ว่ากระเป๋า
ปลากระเป้าบวมน้ำอยู่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่อะข้างในก็จะแบบมีตัวบักเอกอยู่ใช่ไหม
อู jump scare ตกใจจังเลย
ที่นี่มันก็พังมาพังบล็อกได้เหมือนกันนี่
โหหน้าทางเข้าอยู่กันเต็มเลยอะ
อยู่นี่
โอ้ไข่มังกร
ถ้ามังกรมันฟักบนโลกได้มันออกมาเป็นร้อยเลยบอกเลยตอนเนี้ยเข้าว่าไงกันนะนี่เหรอ
นี่ไง
อุ้ย
มาแล้ว
โดนแม่งเลยโอ้ยไปไม่ได้
ไอ้ปลากระเป้าจะไปไหน
อุ้ยบิ๊กบอส
เฮียเฮียนี่ไง
โอ้โห นี่ไง
เออ ตาย ตาย
โอ้ยตัวเล็กนี่
ไอ้ ถึงเวลาตายแกแล้ว
โอ้ยไทสันจากไหนเนี่ย
นี่ สัญลักษณ์ฉันยึดครองแล้วยึดครองโลกไปไหนกันต่อดีพระเจ้ายังมีเวลาเหลืออยู่อ่ะ
เฮ้ย ไม่เราไป Nether ก่อน
ต้องเป็น Nether ก่อนใช่
เพราะ
งาม
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติแฉะ
อ๋อเพิ่งเปียกน้ำมาเมื่อกี้นี่
มีก่อนนี่เธอไลกันหมดเลย โอ้โหทองเฮ้ย obsidian อยู่ไหนวะไม่เจอเลย
โอ้และ item
ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่มันไอ้ obsidian ร้องไห้ไม่เจอ ไหนวะ obsidian เอาทรายล่วงอีกเอาทรายถล่มอีกเอาเลยเอาเลยเอาเลย เปิดประตูสู่อาเซียนแวบ
อ่ะลองดูดิ
นั่นไง
<laughs> นรกยังไม่รับฉันเลยอะพวกเรามันบาปหนาเกินไปแล้วแบบไปไกลๆเลยนะ
ไปไกล
มันไม่เราต้องหาวิธีไปให้ได้
แล้วเรากระโดดเข้าไปดิ
นรกก็ไม่รับสลันก็ไม่เอา
ถ้ากระโดดเข้าไปอ่ะ
ทำไมคุณบอกTNT อะไรมันระเบิดตุ้มตามตลอดเลย
เอา
เอ้ยนี่ไงอย่างงี้ไง
ได้ผลไหม ได้ผลได้ผลได้ผล
โอ้ยเราขาดอีกหนอนไว้
โอ้ยจะล่วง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 
โอ้ยโอ้ย
เปิดประตูสู่อาเซียนแล้วทำไมเราเข้ามาแล้วมันไปอย่างเงี้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ย
ไอ้ spawn creeper
โอ้จึ๊บออกมาแล้ว
เริ่มมาก็เกือบจะตกลาวาตายซะแล้ว
เฮ้ยเกือบสวย
เฮ้ยตัวอะไรวะพระเจ้าฉันเห็นอะไรบางอย่าง ในลาวาเห็นปะน่ะเห็นเปล่าเห็นปะรอพระเจ้าเมื่อกี้ฉันเห็นพญานาค
ตัวอะไร
เอง
พญานาค
มันมีพญานาค
คิดเอง
เฮ้ยไม่ได้คิดไปเองพญานาคออกมาหน่อยมันหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นนะ
ไม่ นายตาฝาดไปหรือเปล่า
เอ้ยมันบอกเปลี่ยนเองวะโอ้ยเริ่มมาช่างหัวแม่งปล่อยพญานาคไปกลับบ้านไปแล้วเฮ้ยตัวอะไรไอ้กบ นี่มีกบ
เฮ้ยกบตัวเบ้อเร่อเลย
ขอฟันหน่อย
อ้าวเขาเจอนั่นเด็กแว้นนี่
เอาดิเด็กแว้นมาแว้นในนรกเหรอแหม่ขนาดโดนจับลงนรกโดนส่งลงนรกยังมาแว้นในนรกต่อ
งั้นในนรกเหรอ
ประสาท
ไม่ใช่ฮะ
โอ้ยต่อต้านเว้ย
โอ้ย
ลุยเยี่ย
ฉันเริ่มหลอนแล้ว
เยี่ย อีแน่
โอ้เจอแล้วฉันจะเปลี่ยนภาษาทั้งหลังนี่ให้กลายเป็นอ่ะเดี๋ยวชนะโลมาเฉย
ยึดครองโลกไม่พอมาต้องยึดครองนรก
โลกมันแบบ มันธรรมดาเกินไปไม่เจอมันต้องนรก
ตกที่สูงตาย
โอ้ไม่นะ
ของตกนะ
เอ้ยกล่องนี่โซเจอร์อุ้ยแอปเปิลทองอีกแล้ว
โอ้ my god ของหาย
ตกได้ไงอ่ะมันดูไม่น่าตกยากนะ
พย
ดูไม่น่าตก
แกเห็นพญามัจจุราชไหมฉันอยากหาตัวเขา
ทำไมอยากเจอขนาดนั้นเลยเหรอ
จะยึดครองไงอาจารย์ปราบเขาได้ไปว่าฉันยึดครองและสำเร็จแล้วเว้ย
อ๋อไปถึงแบบถ้าสมมติว่าเราจะจัดการไอ้ อะไรพวกที่อยู่กันเป็นฝูงนี่เราต้องจัดการจ่าฝูงกันใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะหาตัวเจอไม่ได้
เรามาที่นี่เพื่ออะไรพระเจ้า
เราเจอด้านหลังไหน
คาเบสเนี่ย
พระเจ้าว่าพญามัจจุราชน่าจะแปลงร่างเป็น
กลับมาก่อนเว้นกลับมาเดี๋ยวโดน spawner เดี๋ยวโดน spawner หาย
ไปเถอะอ่ะ
ทุบทำไมอ่ะเราต้องฟาร์มนะ
นี่จะไปหามังกรเลยเหรอ
เราเจอนายดูใกล้ตายแล้วนะ
<laughs> ไม่ฉันโอเคฉันรู้ว่าในนรกนี้ต้องมีพญามัจจุราช
ฉันว่าต่อไปถ้าขึ้นสวรรค์ได้นะนายจะไปจัดการกับเทพเจ้าที่บนนั้นอุ้ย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 
พญามัจจุราชเฮ้ยอะไรวะ
เจอ
ไอตัวอะไรเนี่ย
อะไรบินขึ้นมาหาฉันอุ้ยตัวอะไรไม่รู้อะไรข้างล่างมีอะไรข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ยพญามัจจุราช
โอ้มันล่วงไปแล้ว
เฮ้ยพญามัจจุราชอยู่ไหนแล้ว
ฉันเห็นลงมาข้างล่างแล้ว
เฮ้ยมันหนีไปแล้วเราต้องหาเขาแล้วปราบเขา
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
พญามัจจุราชอยู่นี่ไงมันซ่อนตัวอยู่
นี่แน่ อ้าว
อ้าว
เอาไปอ่อนแอไง
พญามัจจุราชตายแล้วเหรอ
อ๋อเห็นพวกเราแล้วหัวใจวายก็เลยหนีมาสุดท้ายก็โดนฆ่าอยู่ดี
เฮ้ย
อ๋อ
นี่หัวของพญามัจจุราชเราปราบมาแล้วเดี๋ยวฉันจะให้พลังมัจจุราชกับแก
โอ้ my
โอ้ยทำไมพวก
พญามัจจุราชเกิด
ทำไม เต็มเลย
ออกไปเรายึดครองโลกได้แล้วโคตรเก่งเลยว่ะ
ได้เบ็ดรอครบแล้ว
แล้วต่อไปเรายึดครองสวรรค์ต่อ
ไปสวรรค์ไม่ได้ไม่ได้ลงมัด
เรามีไอเวนเดอร์แล้วเว้น
แย่จัง
ว้าว Overworld Netherrealm Head Conquest <laughs> โลกในนรกถูกยึดครองแล้ว
My lord, your will is done.
เอาล่ะคนดูเล่นเราก็เล่นมาจนเสร็จแล้วสำหรับการที่เราแบบ เดินไปไหนมาไหนแล้วบล็อกมันก็จะเปลี่ยนให้เราอย่างนี้โอ้โห
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยต่อไปเพราะมีไอ้ creeper เต็มไปหมดเลย
เวลาเราหมดพอดีเฮฟวี่เราเลยไม่ได้ไปยึด The End Realm เรายึดได้แค่ Overrealm กับ Netherrealm
ไอ้นี่กำจัดไอ้นี่อะไรนะพยายามมัจจุราชเสร็จโอ้ยึดครอง
เอาล่ะคนดูแล้วก็มาถึงช่วงแห่งคำถามที่ทุกคนรอคอยกันโซเจอร์จะถามว่าอะไรดีเอ่ยโซเจอร์จะถามว่าถ้าคนดูมาเป็นคนเล่นเองคนดูอยากจะทำอะไรในโลกนี้นะถ้าแบบเดินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นบล็อกเป็นอย่างเงี้ยคนดูอยากจะทำอะไรนะจ๊ะบอกเหตุผลมาเลยเหตุผลไหนโดนใจโซเจอร์ให้หัวใจไปเลยแจกรัวๆใครที่ดูมาจนจบชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์ Minecraft รีวิว mod รีวิว Data Pack ทำมินิเกมอะไรเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะกระทืบกันเยอะๆรัวๆเลยมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารพวกเราได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พวกเราแก๊งจอมป่วน4คนที่ขาดน้องโรลี่ไม่มาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าน้องโรลี่ไม่มาต้องใช้เสียงเฮฟวี่แทนแล้วกันนะเฮฟวี่บอก bye bye คนดูหน่อย
โอ้ bye bye นะยู
โอ้
แพ้ได้ไหม
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า โอ้
ดู
มูตาน
โอ้ไม่มาไม่มาเป็นบอล
เจอฟูมิจิกิมุซั
การต่อสู้กับพระเจ้ากับพระเจ้าอ่ะการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตำนาน